Yes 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 ก็กูจะ stream ได้ อีสัตว์ปัญหามึงเยอะเหลือเกินนะอีเวน <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห ตั้งใจมา stream ทุ่มครึ่งไอ้บ้า Amazing เหลือเกินตัวกู <laughs> บ้าบอ ว้าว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  อะไรละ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  ปะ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  แมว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  น่าเกลียดมาก ก็อะไร สวัสดีจ้า น้องไอทีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอุ้ยคิดถึงไม่ได้เจอนานเลย เสียงดนตรีเสียงพี่บะ เสียงดนตรีแล้วก็เสียงพี่มันดังเกินไปปะเดี๋ยวพี่ได้นั่งปรับ เดี๋ยวพี่ได้นั่งปรับเดี๋ยวพี่ได้นั่งปรับ โอ้ยคิดถึงไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นยังไงบ้างน้องเอที ไงบ้างช่วงนี้ก็โอเคไหมเอ่ย แถวบ้านพี่เพิ่งจะจบกีฬาสีไปไม่รู้ว่าน้อง เริ่มกีฬาสีกันไปหรือยัง ว้าวว้าวว้าว คือตอนนี้ไม่รู้ว่า น้องพิมพ์หรือว่าแชทพี่มันค้างนะแต่น่าจะแชทค้างแหละ <laughs> ตอนนี้เน็ตคือไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องแบบไม่ได้เรื่องเสียงพี่โอเคแล้วค่ะเย้ เย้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 เลิศเลิศ กลัวเสียงมันจะดังไป ไอแบบ <coughs> โอ้ย ตอนนี้เรียนกำลังจะตายแล้วค่ะอุ้ยตายแล้วสู้ๆค่ะหนู สู้ๆค่ะ นี่เป็นกำลังใจให้ แป๊บนะ เปลี่ยนหน้าจอสกรีนมันปุ่มไหนว่าลืม <laughs> ไม่ได้ stream นาน นี่ปะ เออ โอ้โห เช็ดโด โอ้โห ดูความกระตุกนี้สิ <laughs> กระตุกแบบกระตุกมาก ใดๆก็คือแชทไม่ขึ้น ทำไมแชทไม่ขึ้นวะ What the fuck ทำไมแชทไม่ขึ้นวะ หรือว่าลิงก์มันไม่ไปวะ สงสัยลิงก์ไม่มาแฮะ ช่างมัน อ่านเอาอย่างนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้ไม่เปิดกล้องเพราะว่า <laughs> ไม่ได้แต่งหน้าและขี้เกียจมาก <laughs> ไหนๆแชทไม่ขึ้นเอาวางแม่งเงี้ยแหละ เกลียด บังเหลือเกิน แชทไม่ขึ้น เอ๊ะดิ แฮร์รีวิว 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 โอ้โห อันนี้แม่งเข้ากล้องว่ะ <laughs> มันคือที่ตั้งโทรศัพท์ <laughs> อุบาทมาก <laughs> คือแบบไม่มีความ โต๊ะนี้แบบไม่มีความสวยงามเลย อีนี่คืออะไร อีนี่คือไหม <laughs> โอ้ย บ้าบอ บ้าบอที่สุด อีนี่คืออะไร อีนี่ก็คือสายโต๊ะ ความจริงสายโต๊ะมันต้องอยู่ด้านหลังของโต๊ะใช่ไหม แต่เนี้ยคือตั้ง <laughs> ตั้งแล้วแม่งมันอยู่ด้านนี้แทน แล้วขี้เกียจย้ายโต๊ะ โอ้ย หนีบ <laughs> ชอบความลื่นไหลของโมเดลนี้มากเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ อยาก เก็บตังค์ทำโมเดล3มิติอ่ะ มันดูนิ่มๆดี แล้วก็ไม่ต้องมานั่ง <laughs> แต่งหน้าด้วย <laughs> สวัสดีจ้าน้อง แม่ง วินโดว์บัง อากิระสวัสดีจ้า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  โต๊ะรกไปหน่อยนะโทษที วันนี้เบื่อมากเลย อยากจะมาทำ หาอะไรเล่น เพราะว่าไม่อยากตัดคลิป <laughs> อยากหาอะไรทำไปเรื่อย อยากหาอะไรทำไปเรื่อย โอ๊ยโอ๊ยจอแม่งก็จะดับ จะรอคนหรือว่า เริ่มนั่งหาอะไรทำเลยดีกว่าว่ะ อุ้ยชอบโปรแกรมมันมากเลยอะ แม่งโคตรเท่ ขยิบตาทีกูต้องไปทั้งหัวเลย <laughs> กล้องคือ delay มาก delay แบบ delay delay แบบ delay delay เอาละเริ่มไอ้นี่ดีกว่า กูวางของไว้ไหนวะ แป๊บนะ ปั๊บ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 โอ้โหทำไมมันมืดอย่างนี้วะ กูมีไฟดวงหนึ่งแล้วนะ ทำไมมันมืดจังวะ โคตรมืดเลย ฉัน ตอนนี้เข้าวงการ จุ่ม ไปด้วยอีกคนแล้ว แล้วไปเจอกล่องเนี้ย กล่องสุดท้ายพอดี แกมันน่ารักมากเลยอ่ะ มันน่ารักแบบน่ารัก นี่ กล้องอยู่ไหนวะ ไหนกล้องวะ กูตั้งกล้องไว้ตรงไหนวะ นี่ไง นี่น่ารัก ก็น่ารักเลย นี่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  ทำไมมันไม่โฟกัสเลยวะ <laughs> โอ้ย แกคือมันเยอะมาก มีแบบน้องนั่งขี่เต่า น้องใน อะไรวะ ในอ่าง นี่อะไรอ่ะ อันนี้น้องสามตัว อันนี้น้องขี่จอกเข้ อันนี้น้องกับนก นกอะไรวะ อันนี้นกอะไรวะ นก <laughs> แล้วก็น้องโดน งาบ โดนนกงาบ อันนี้อะไรไม่รู้ ถ้าเป็นไปได้อยากได้น้องขี่เต่าอ่ะ หรือไม่ก็ ไอ้ น้องจอกเข้ อยากได้น้องจอกเข้ <laughs> ตื่นเต้นวะ เดี๋ยวนะมันไกลอยู่ไหนวะ อะไรมันโผล่มาเต็มไปหมดเลยโต๊ะกูก็รกเหลือเกิน อายเขา ไป ขอน้องตอเข้ น้องคาปี น้องกะปิ เว้ย น้องกะปิปลาร้า อยากได้น้องกะปิปลาร้า โอ้ยโทษจ้ะ ไม่ลุ้นว่ะ น้องกะปิปลาร้าน้องกะปิปลาร้า โอเคอยู่ โอเคอยู่น่ารักดีอะ น้องกะปิปลาร้า น้ำมันส้มหรือมันเป็ดวะ นะเดี๋ยวแกะออกมาก่อน ไม่รู้ว่าส้มหรือเป็ด มือตัวนี้ซีซีด น่าจะส้มนะเพราะว่า กะปิปลาร้าชอบนอนในแบบออนเซ็นถ้าจำไม่ผิดโอ้ยตรงนี้มีรอยนิดนึง หาจอไม่เจอ โฟกัสหน่อยสิลูก อะไร น้องกะปิปลาร้าน้องกะปิปลาร้า วันนี้อยากสวย วันนี้อยากสวยค่ะ โอ้โหกล้องแม่ง โอ้ my god ทำไมมันแตกได้ขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> กล้องโคตรแตกเลย มันมองได้ไม่เห็นตัวหนังสือเลยเนี่ย โอ้ my god บ้าบอ เจ๊จะเป็นคนคาวาอิ จะเป็นคนคาวาอิ นั่งทำเล็บดีกว่า เพราะเล็บมันรู้สึกว่าอุบาทมากเลยช่วงนี้ เอาเล็บทำเล็บช่วยๆดีกว่า สภาพกล่องคือเหมือนมีคนแกะแล้วด้วยนะ <laughs> ช่างมันเตอะ ว้าว ไม่รู้ว่าแสงเข้าจอปะแสง ring light เข้าจอ สวยดีนะ ลาย cinnamon ไอ้แบบ cinnamon roll กูนี่เป็นปัญหา อันนี้นิ้วไหน เดี๋ยวนะอันนี้นิ้วโป้ง ชี้กลางนาง อันนี้คือก้อยใช่ไหม ทำไมกูมีหลายก้อยจังวะ อ๋อ มีก้อยให้เลือกเยอะ ก้อยกูใส่อันไหนได้บ้างเนี่ย ทำไมมันแปลกๆวะ ไปไหนมั้ง ไปเลย ไปเลยไปเลย แล้วมันต้องเวลาเขาทากาวนี่เขาทากันที่เล็บหรือว่าเขาทากัน ที่เล็บปลอมวะ ปกติก็ให้แต่ร้านทำให้ เขาทากันยังไงวะ <laughs> แล้วลายก็คือต้องลายเข้าหรือลายออกอะลายเข้าตัวเองปะหรือว่าลายออกวะ นี่หรอ ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ น่าจะลายนี้ รอยแผลเต็มเลย รอยแผลที่มือคือมาจากสงคราม ของที่บ้าน กูนี่มีปัญหากับการเปิดเหลือเกิน บ้าบอ อะไรเนี่ย จะทาเล็บก่อน ออกสิลูก ออกสิลูก มันเป็นไรไม่ออกเหรอจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว จดโตมาเตะ มันกินกาวตาช้าง มันกินกาวตาช้างอะ ไม่น่าใช่นะ ตัวไม่ใช่แล้ว ตัวไม่ใช่แล้ว เนวกูอะไรล่ะ กูกาวตาช้างนะมึง ไม่ใช่แล้ว บ้าบอกาตอช้างติดเล็บไม่ได้นะเว้ย เล็บฉีกนะ ไอ้บ้า นี่คือเหตุผลจากการซื้อของถูกใช่ไหม อันนี้20 บาท ไอ้สัสอดสวยได้กู อีนี่ก็ต้องมาวางไว้นี่มันยากเหลือเกินเนาะ โอ้ย ฉันจะบ้าตาย มันจะโยนลงถังขยะเนี่ย ใครมันเอามาค่ายวะ แกเอ้ย แล้วถ้าเด็กน้อยเอาไปติดล่ะ มันอีกนะโว้ย เอาล่ะ ต่อไป อันนี้คือ <laughs> เกลียดความชอบของจุ่ม น้องลดราคา <laughs> ติดนิสัยแบบถ้าลดราคาปุ๊บ ตูจะต้อง <laughs> ขอสักนิดสักหน่อย มีเยอะด้วยอะป้าบอเอ้ย เอาวะ ไม่เป็นไร ติดอะไรวะ มิวได้ไหม ขอเป็นมิวได้ไหม <gasps> What the fuck? What the fuck? What the fuck? What? What? <laughs> ทำไม stream กูพัง What? ตูกำลังเพลินเลย What? เฮ้ย อะไรวะ What the fuck? Help! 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 Internet. What the fuck is internet?